กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม SHANOL นะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Kaiju Universe นะครับผมเป็นเกมใน Roblox ที่เกี่ยวกับการเอาสัตว์ประหลาดไคจูมาตีรันฟันแทงกันแบบในโฟคิงนะครับผม มีไคจูให้เลือกมากมายเลยนะครับผมเป็นแบบที่ค่อนข้างดีเลยผมเคยเล่นมาก่อนนะครับผมไม่ได้แต่เลิกเล่นไปนานแล้วดูมีตัวอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ มีบีฮิมอสมีอะไรเนี่ยเฮเซโกจิล่าอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้เนี่ยมียานอวกาศด้วยเหรอโอ้โหแต่ละตัวเวอร์วังอลังการทั้งนั้นเลยนะครับผมอันนี้เราจะ มาผมถือว่าเป็นการผมจะกลับมาเล่นด้วยแล้วกันสำหรับเกมนี้นะผมมีอยู่ตัวประมาณประมาณนี้เอง มีเท่าไหร่อ่ะสี่ สองสิบสามตัวเองนะฮะ เราจะมาเล่นตัวอะไรก่อนดีเราจะเล่นเป็นเอาตัวเซิร์ฟไปก่อนเอาอะไรดีหนอนมอท่ามอท่าลาวาป่ะกดไปเลยเรากด play แล้วกด spawn โอ้โหโตเกียวเก้าคนแล้วรออะไรล่ะครับเราก็ไปตะลุมบอลกันที่นั่นเลยนะฮะ มาแล้วท่านผู้ชม หนอนลาวามาแล้วมอท่าท่าหนึ่งเกรเทลสแลมเหรอทำอะไรวะ อ๋อ กระดิกหางเคลื่อนนั้นสองเว็บแอสซอล อ๋อเป็นการพ่นย้ายนี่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 เจอเจอเจอพ่นเจอกูพ่นย้ายใส่ที่สามคืออะไรวะ สปินไว้นี่หมุนหมุนตัวหมุนตัวฟาดละ มาดิครับก็มาดิครับมาคองเหรอ เฮ้ยตัวอะไรมันฉีดใส่กูวะ ลงน้ำก่อนลงน้ำโอ้ ยจะตายจะตายจะตาย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม อ๋อทำไมมันขึ้นบกไม่ได้วะเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะฮัลโหลเออยิงย้ายก่อนยิงย้ายตาย เราเปลี่ยนมาเป็นตัวอะไรดีอันนี้คือตัวอะไรวะปลาหมึกเคยซื้อด้วยเหรอวะเกโซล่าอันไหนลองเล่นดูดิ มันตัวอีหยังวะอ้าวสปาที่โตเกียวไม่ได้แล้วเราต้องไป เกาะอะไรอ่ะเกาะฟลอริดาแล้วกันนะ ปลาหมึกอ่ะเอาโดนปลาหมึกกูนะ เจอปลาหมึกกูตบ ตบทำไมตบไม่มี damage วะ ตบไม่โดน เฮ้ย ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ เฮ้ยนายนายนายฉีดไรอ่ะนาย นายเจอเราสะบัดหัวนายนายนายหนีไปไหนนายนายหนีปลาหมึกเหรอนายเป็นเอเลี่ยนนายหนีปลาหมึกทำไม นี่เจอปลาหมึกผมเจอปลาหมึกผม เรียบร้อย เขาไม่ยอมสู้กับผมอะผมงอนละ ไหนมีใครให้ผมสู้บ้างมันเดินบนบกโคตรช้าเลยไอเกโซล่าเนี่ยผมคงต้องว่ายน้ำไปโตเกียวดีกว่าท่านผู้ชม ไป let's go โอ้โห อยู่ในน้ำแล้วมันว่ายอย่างไวเลยดูดิ อันนี้คือลิฟวิ่งจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณนึกว่าคานเหรอ มาดิเพื่อนอ้าวอ้าวเพื่อนเพื่อนจะสู้เหรอเพื่อนเพื่อนเจอสะบัดหัวไปเจอตบเพื่อนเจอเราตบนะเจอเราตบนะเพื่อน อะไรวะตัวแม่งอย่างกากเลยมา โอ้โห มันดีจ้า ตัวยังใหญ่เลยนี่ใช้ท่าสี่กันเลยยิงใหญ่ครับ ปิ้ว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 โอ้โห คุณมาตดเลยมันยิงคืนเหรอ อย่าทำผมอย่าทำผมโอ้โหเลือดอย่างแรงดูดิเลือดลดไปพันกว่า อะไรวะ ผมหยอกล้อหน่อยนิดเดียวไม่ได้เลยคือต้องสวนกลับแบบแรงๆนี่ฉีดยายมากเลยนี่กูจ่อหน้าเออ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เจอเจอกูเจอกูมาแล้วจ้า อ้าวมานี่แมงมุมเก็บสองแมงมุมเก็บสองเรียบร้อย <laughs> last shot last shot ไปแล้วจ้า เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยยิงใหญ่ดิ ปิ้ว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 โอ้ยอย่ายิงมาดิมาดิบินได้แล้วมึงเฟี้ยวหรอวะ อ้าวอันนี้ใครเนี่ย ขอยิงใหญ่ไปก่อนละกันเฮ้ย damage ไม่เข้าเลย อะไรวะ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ ไม่ไม่ผมตีมัน แทบไม่เข้าเลยวะอ๋อเข้าอยู่เข้าอยู่โอเค รอสแปมใหญ่ดีกว่าเฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วโดดโดดโดดจุกจุกจุกมาดิ มาดิจาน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 ทำไมใยกูกากจังอะ เอามาดิมาดิจะเอาวะล่ะจะเอาวะล่ะจะเอาวะล่ะนี่กูโดดโดดโดดจุกจุกนี่ก็ตีไป skill สองอืม มาดิจาน มาดิจานโอ้ยเจ็บจะตาย ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิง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 ไปแล้วจ้าว่ายน้ำหนีก่อน มาดิมาดิเอามาดิมาดิ เออโอ้ยอะไรวะ มาแล้วจ้าโชวะก็อดซิลล่า ไหนดูดิเรามาเจอตัวอะไรมาเจอนี่ร่างสองของชินก็อดซิลล่านี่บินบินเลยบินแล้วก็ต่อยธรรมดาโชว์นี่นี่นี่เน่มาเด้มาเด้โคตรปั่นโคตรปั่น มาดิจานมาดิจาน ฉีดเลยฉีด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 เลยอ้าวเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ อ้าวเอาไม่ฉีดเกี่ยวมาดิมาดิอะไรอะมาดิเอ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยเมื่อกี้เฮ้ยจะมาลาดกันไม่ได้นะอันนี้ตัวนี้ผม เรียบร้อยตาย ชินก็ซิล่าเมื่อกี้มันจะมาลาดผมเฟี้ยวมาจากไหนวะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เฮ้ยแล้วมันรังแกมอท่าดูดิมันรังแกมอท่า อะไรอ่ะ ไม่ยอมครับ Atomic Breath ปิ้ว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  เอาเจ็บดิจานเจ็บดิจานบินนี่ต่อยมาทีนึง นี่มาดิมาดิท่าสี่โชว์เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉีดมันฉีดมาดิมาดิจานเอาปะล่ะยิงโดนไหมล่ะ เจอเจอกูบินแล้วก็ต่อยไปดิ เฮ้ยมันก็ต่อยทิ้งได้วะ น่าโดนโดนนะโดนนะโดนนะ เรียบร้อยเฮียโดนลาจบเลย ไปละจ้า บินก่อนไปโตเกียวกันดีกว่าท่านผู้ชม มันฉีดมันมันแพร่มอะไรของมันวะ มาดิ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 เอาวะล่ะเอาวะล่ะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บจัดอะบอกเลยเจ็บจัดอะ เจ็บจัดอะเจ็บจัดอะมาดิมาดิเอาไหมเอาไหมห้าวห้าวห้าวเหรอแหลมแหลมเหรอแหลมเหรอ แหลมเหรอแหลมเหรอ แหลมก็มาแหลมก็มา แหลมเหรอฮะ แหลมเหรอ เอาเอาเอาแหลมเหรอแหลมเหรอเอาแหลมเหรอ เอาเอาแหลมเหรอแหลมเหรอฮะแหลมเหรอแหลมเหรอ เจอตอมิกเบสนะ แหลมเหรอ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  แหลมไรแหลมไรแหลมไร ลงไปนอนก่อนเขามาคุยกับพี่ไอ้น้องมามาคล่องใช่ไหม คล่องใช่ไหมคล่อง เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยแรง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  เฮ้ยเฮ้ย โดดถีบไปก่อนโดดถีบไปแล้วก็ขอญาตบินหนีแป๊บหนึ่ง กลัวมันจะฉีดมาว่ะฉีดมานี่ตายแล้วนะหลบก่อนดีกว่า มาดิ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 เอาเอาเอาไปละเอาไปละ เอาจะตายเรียบร้อยตายไปดิเอา เอาไม่ตายผมตายก่อนโอ้ เล่นคิงกิโดล่าดีกว่า มาอันนี้คิงกิโดล่าร่างดึกดำบรรพ์เลยผมซื้อมานานจัดอะ มาแล้วจ้าสวัสดี ไหนอุ้ยโอ้โหจะตายกันหมดแล้วขอขออนุญาตลาดขออนุญาตลาดเลย ไหนแล้วมันยิงไงวะ skill สองนี่เหรอ ปิ้ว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 นี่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  spam spam เฮ้ยมันยิงคืนมันยิงคืนว่ะเอาคล้องอะไรอ่ะคล้องอะไรอ่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะมาดิมาดิจานจานหนีเลยจาน เฮ้ยอะไรอะอะไรอะโดนลุมตะลุมตะบอลเฮ้ยไปก่อนไปก่อนละ ตาย ไอเวนเอ้ย ฉีดฉีดจะตายนะตายนะตายนะตายว่ะตายว่ะเฮ้ยโดนตุ๋ยหลังโดนตุ๋ยหลังเฮ้ยตุ๋ยหลังโอ้ย ดูดู
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เขาก็มีท่าของเขาแล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยนี่มันมาจากการ์ตูนนี่หว่า นี่มาดิมาดิเอาวะล่ะนี่ผมชวนไคจูมาสู้กันเลยโอ้เสียงเสียงดังจัด มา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 เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหววะเนี่ยไม่ไหววะเนี่ย อ๋อเข้ามาเหอะเข้ามาเหอะอยากอยากได้ทุกตัวเอาไหมอะ ได้หมดได้ทุกตัวกูได้ทุกตัวกูได้ทุกตัว เฮ้ยเฮ้ยท้าสี่อย่างเฟี้ยวไปก่อนละกัน ขอ ไปแล้วจ้าสวัสดีเพื่อนไปละ ตามมาปะเนี่ยตามมา มีเอฟเฟกต์ขึ้นน้ำลงน้ำด้วยอย่างเฟี้ยว เอ้ยโมเดลมันเท่จริงๆเลยว่ะ โมเดลอย่างเท่อะท่านผู้ชม มาดิได้หมดอะมามามาอยากอยากฟัดอยากเหวี่ยงสักตัว เมื่อกี้ก็จะตายไปแล้วไม่เข็ดครับมาดินี่เดินบนสะพานเนี่ย ท้าสี่กันละกัน ไป มาดิมาดิ มาดิ แรงแรงเฮ้ยนี่อะไรเด็กก็ซิล่าอย่าใจเย็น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  ท้าสี่ไหมโอ้เรียบร้อยกูตาย โมเดลเท่อย่างเดียวไม่มีอะไรเลยได้หมดอะมามามาอยากอยากฟัดอยากเหวี่ยงสักตัว ไหนมาดูสิ อุ้ยมา ขอประเดิมด้วยการยิงเลเซอร์อ๋อมันไม่เล็งเหรอ อ๋อมีการฉีดไปด้านหลังแล้วเนี่ย มันไม่มี skill ไอ้นี่เล็งเลยนี่ว่ามันเป็นแบบ skill ไอ้เนี่ยโอ้โหแล้วท่าวิ่งวิ่งโอ้โหวิ่งอย่างอืด เฮ้ยมึงก็รอกูก่อนก็ได้กูเดินช้า อ้าวมาดิกูฉีดกันเลยฉีดฉีดฉีด ฉีดกันเลย มาขอต่อด้วย พ่นไฟไปทีนึงว้า พ่นโดนบ้างไหมนะโดนอยู่หรอมั้งอ๋อนี่แล้วก็ฉีดเลเซอร์ นี่ฉีดฉีดต้านพลังกันเยโดโคตรเฟี้ยวอุ้ย สุดยอดเลย
The ultimate symbol and the weapon of your righteous rage, but it can't even keep up with me, can it? It ends now! Final Kamehameha!
โอ้โหหาดูได้ยากมากเลย skill สามคืออะไรเนี่ยฉีดเลเซอร์จากหลังมาดิเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันมันปล่อยตูดกูเฮ้ยกูโดนลุมเฮ้ยเฮ้ยจานโดนลุมจานจานช่วยผมด้วยจานจานหนีแล้วจาน อะไรวะโดนเด็กกระโปงโดนแก๊งเด็กกระโปงลุมโอ้ รอบสุดท้ายละ อยากตบเด็กว่ะ มาเด้ ชินก็อดซิลล่าต้องการฟัดการเบี่ยง ขอญาตพ่นไฟเลยบูม แล้วก็ฉีดด้วยลำแสงเลเซอร์ของพระเจ้าหน่อย ไปไหนจานนี่ฉีดฉีดฉีดหัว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  เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อก็มาดีอยากสู้อยากสู้เหมือนกัน hello อะไร hello ไม่มีอ่ะไม่มีพันธมงธมิตรอ่ะ กูฉีดโดนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มาดิ อยากอยากสู้อ่ะมามาร่างกายต้องการปะทะมาดิจาน อืมไอ้นี่หุ่นยนต์จะตายแล้วนี่หว่า มาดิ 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 จะตาย จะตายแล้ว มาดิ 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 เฮ้ย มันไม่จะตายนี่เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โดนลุมเหรอ เอ้ย อะไรอะจานโอ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อยากตบติดว่ะ มาเด้ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับเกม Roblox Map Kaiju Universe ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสนับสนุนให้ช่อง shanol ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จบ